ว่ายังไงเราก็ต้องโดนเรียกคืนโดนหักค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับแม้เขาไม่ได้เขียนมาระบุไว้เนี่ยในขั้นตอนการบริหารงานเนี่ยผมว่าคิดเผื่อไว้ก็ดีหรือตั้งแต่เริ่มต้นนะครับตั้งแต่ตอนทําราคากลางเนี่ยถ้ามันไม่มีความจําเป็นจริงๆเนี่ยก็อย่าไปกําหนดมาเลยครับอย่าไปกําหนดมันเยอะแยะหรือคิดเผื่อไว้ว่ากรณีที่เกิดพอประกวดราคาแล้วเขาฟันลงมาสัก60%แล้วเนี่ย ให้เราอยู่ได้ให้เรามีค่างานที่จะมาบริหารค่างานของเราได้นะครับก็คิดเผื่อไว้นิดนึงใน,ในหลักเกณฑ์เนี่ยก็ยังบอกอีกว่ากรณีที่ค่าใช้ใจ่ายอื่นๆซึ่งไม่มีแบบฟอร์มกําหนดหมายถึงว่าแบบฟอร์มเมื่อกี้เนี่ยตามตามที่อนุม,มัติไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยไม่มีกําหนดไว้เนี่ยและไม่สามารถปรับใช้ตามแบบฟอร์มที่กําหนดไว้ได้ ให้ผู้มีหน้าที่คำนวณราคากลางจัดทำรายละเอียดโดยกำหนดแบบฟอร์มคำนวณค่าใช้จ่ายแต่ละรายการได้ตามความเหมาะสมและสอดคล้องกับข้อเท็จจริงโดยไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มทั้งนี้ให้จัดทำหมายเหตุหรือคำชี้แจงเหตุผลความจำเป็นที่ต้องมีค่าใช้จ่ายพิเศษตามข้อกำหนดและแต่ละรายการประกอบไว้กับราคากลางเพื่อเป็นรายละเอียดและหลักฐานในการตรวจสอบด้วยตรงนี้จริงๆเขาก็เปิดไว้ เปิดไว้ว่าสมมุติว่ามีรายการอื่นๆที่เห็นว่ามีความจําเป็นนะครับก็สามารถที่จะไปกําหนดได้แต่ในความเห็นนะครับอันนี้ความเห็นส่วนตัวอีกล้ในเมื่อแค่ค่าใช้จ่ายพิเศษที่กําหนดไว้ก็ยังชี้แจงกันเหนื่อยเลยครับเพราะฉะนั้นอย่าไปกําหนดเพิ่มเลยครับถ้าไม่จําเป็นก็อย่าไปตั้งมันดีกว่าครับสิ่งที่ต้องคํานึงนะครับหมายถึงว่าถ้าจะมีค่าใช้จ่ายพิเศษเนี่ย ก็ขอให้คิดนิดนึงเรื่องเหตุผลความจําเป็นเพราะปัจจุบันเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยเวลาจะตั้งค่าใช้จ่ายพิเศษเนี่ยแม้แต่ของสํานักโครงการขนาดใหญ่เองเนี่ยงานเป็นพันล้านนะครับถามว่าตั้งรถสัก5้าคันพอไหมมันสามารถตั้งได้ครับแต่ว่าณนะปัจจุบันขนาดนี้เนี่ยการตั้งอะไรแต่ละอย่างเนี่ยเราต้องทํารายละเอียดชี้แจงเหตุผลความจําเป็นมากมายเยอะแยะมาก นั่นคือแค่ขั้นตอนของสำนักงบประมาณที่นาความเหมาะสมนะครับยังไม่ถึงขั้นตอนที่ว่าถ้าเกิดมีสตององหรืออะไรเข้ามาตรวจสอบเนี่ยรา,ายละเอียดมันก็จะเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าไม่จําเป็นจริงๆเนี่ยก็อย่าไปตั้งมันเลยครับ 2. เนี่ยความเหมาะสมในเรื่องชนิดและปริมาณวัสดุอุปกรณ์อันนี้ก็เหมือนกันครับพวกวัสดุอุปกรณ์ทั้งหลายไม่ใช่ว่าพอมีค่าใช้จ่ายพิเศษเปิดรายการให้มาว่ามีทั้งพินเตอร์สแกนเนอร์เครื่องถ่ายอะไรเยอะแยะ ตั้งได้หลายรายการเราก็มาตั้งเอะมากมายจนเวลาเดินชี้แจงเนี่ยให้เขาให้ชี้แจงเราชี้แจงไม่ได้ว่าเอาไปใช้ที่ไหนบ้างหรืออะไรยังไงเนี่ยทั้งๆท,ที่แม้แต่บางทีคลุพันเองก็มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเราก็จะชี้แจงประเด็นนี้ไม่ออกมันก็จะกลายเป็นว่าเราทําราคาแล้วก็ตั้งงบประมาณเนี่ยเกินความจําเป็นรัดเสียประโยชน์ ข้อ3ก็คืออย่างที่บอกครับค่าใช้จ่ายพิเศษเนี่ยจะถูกนํากลับไปคํานวณปรับลดในค่าควบคุมงานก่อสร้างนะครับตรงนี้ก็ต้องพึงคิดไว้ส่วนหนึ่งด้วยนะครับเรื่องต่อไปนะครับมาดูเรื่องของเรื่อง facto r f Fa c t o r กก็เป็นส่วนหนึ่งที่ว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นจากการคิดคำนวณ Factor F เนี่ยผิดพลาดการคิด เริ่มเริ่มยังยังไม่ถึงขั้นตอนการคิดนะครับ FactorF นี่แค่แค่ตารางที่เอามาใช้เนี่ยตารางที่เราหยิบมาใช้เนี่ยอันดับแรกนั่นคือโอกาสความเสี่ยงเนี่ยครับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เราหยิบตารางมาแล้วหยิบตารางเนี่ย Factor F, f มีทั้ง f a c t o r F งานทาง f a c t o r F สะพานและท่อเหลี่ยม f a c t o r รอาคารแค่ประเภทนี้ก็มี3ประเภทแล้วการที่จะเปิดดูเนี่ย ก็อย่าลืมอันดับแรกก็คือหัวตารางนะครับเช็คก่อนแ c กเ v e งานทางโอเคตรงลำดับที่สองที่จะโอกาสความผิดพลาดก็คือซ้ายมือเนี่ยครับเงินจ่ายล่วงหน้าเงินประกันเงินประกันผลงานหักกี่เปอร์เซ็นต์ตรงนี้ก็โอกาสผิดอีกเพราะว่าในแต่ละประเภทแฟกเ v e ก็จะมี15หน้าตรงนี้ก็จะแปรผันไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นไม่ใช่พอเปิดเจองานทางปุ๊บเอาเลย ขวามือช่องไหนหยิบมาใส่แล้วอันนี้ก็ต้องดูนะครับหัวตารางซ้ายมือซ้ายมือไม่พอนะครับขวามืออีกขวามือคืออะไรขวามือคือดอกเบี้ยงเงินกู้ตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบเดี๋ยวตรวจสอบจากตรงไหนเดี๋ยวเดี๋ยวผมชี้รายละเอียดให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะมีตรงมีมีเขียนไว้นะครับก็คือตรวจสอบจากประกาศของกระทรวงการคลังเรื่องอัตราดอกเบี้ยงเงินกู้นะครับตรงนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของสํานักมาตรฐานการ จะซื้อจะจ้างภาครัฐกรมบัญชีกลางนะครับตามเว็บลิงก์ตรงนี้นะครับก็เข้าไปดูได้โดยทั่วไปเนี่ยปีหนึ่งเขาจะประกาศประมาณสองครั้งคือจะประมาณช่วงช่วงต้นปีกับช่วงปลายปีประมาณเดือนมีนาเมษาอะไรเนี่ยครับถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดแต่ปีหนึ่งโดยทั่วไปจะประมาณสองครั้งก็ต้องเข้าไปตรวจสอบนะครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ส่วนที่สามเนี่ยที่อยากให้ดูก็คือ Factor f ที่หยิบมาใช้มีหลายมีหลายงานครับที่เกิดความผิดพลาดก็คือหยิบมาใช้ผิดรีบคนทำรีบรีบทำมากเจ้านายจะเอาแล้วภายในหนึ่งชั่วโมงนี้ต้องออกราคากลางให้ได้ไม่งั้นเสร็จแน่ๆรีบครับเปิดละเปิดแฟกเต์ออกมาปุ๊บหัวตารางตรงปุ๊บหยิบมาเลยช่องขวาสุดมองปื๊ดลงมาข้างล่างหยิบมาใส่ปรากฏว่าพอมาดูอีกครั้งหนึ่งเอาแฟกเตฝนตกชุก กลายเป็นว่าไม่ใช่ของจังหวัดตัวเอง Factor F ถ้าเป็น f a กเตอรปกติเนี่ยครับจะอยู่ในช่อง Factor F ตรงนี้นะครับ F ฟกเตอรธรรมดาของกรณีงานงานก่อสร้างทางแฟกเตอร์ uh, f f, ฝนตกชุกหนึ่งใช้กับอะไรในในตัวหลักเกณฑ์เนี่ยเขาก็จะบอกไว้แล้วว่า Factor F ์กรณีฝนชุกหนึ่งสำหรับงานก่อสร้างที่อยู่ในจังหวัดอะไรบ้างเขาก็จะบอกไว้ ก็มีจันทบุรีชุมพรเช,ชียงรายตังนะครพน,นมหลายจังหวัดเนี่ยครับเขาก็จะบอกไว้เราก็ต้องไปดูนะครับไปดูดีๆว่าจังหวัดของเราเนี่ยอยู่ในนี้หรือไม่เพราะถ้าไม่ไปดูเนี่ยไปหยิบใช้ผิดช่องอ่าเรียบร้อยถ้าต่ํากว่าก็ยังโชคดีไปเกิดไปใช้ช่องที่มันสูงกว่าขึ้นมาเรียบร้อยครับ Factor F ์เฝนชุกสองก็เช่นเดียวกันมีจังหวัดอะไรบ้างก็จังหวัดตาด นาลาทิวาสพังงาภูเก็ตยะลาแล้วก็ละนองเนี่ยครับดูดีๆละนองระยองตรงนี้ก็เคยผิดกันมาเยอะเหมือนกันนะครับดูดีๆนะครับพอเลือกตารางเสร็จลำดับต่อไปเนี่ยอโอกาสโอกาสโอกาสผิดหลุดมาเปาะหนึ่งแล้วมาเจอโอกาสผิดครั้งที่สองโอกาสผิดครั้งที่สองผิดตอนไหนครับผิดตอนคิดคำนวณราคา factor f ผิดตอนคิดคำนวณแฟกเตอร์เอโอกาสที่จะผิดก็คือจากสูตรเนี่ยเขาให้สูตรเรามาแค่นี้ทีนี้เวลาการทําราคากลางเนี่ยในส่วนของขนาดใหญ่ตอนนี้ท,ท,ท,ที่ที่ทางผมดูอยู่นะครับเพื่อให้ง่ายในการพิจารณาแล้วก็งานการคิดคํานวณเนี่ยก็จะจัดทําตารางขึ้นมาให้มันดูง่ายๆเอาค่าง,งานต้นทุนมาอยู่ซ้ายมือนะครับแฟกเตอร์ F F. อยู่ขวามือค่าง,งาน ใน,ใน,ในตัวหลักเกณฑ์เนี่ยเขาจะบอกสูตรไว้ว่าเนี่ยค่าต้องการหาแฟกเตอร์ฟของค่าง,งานต้นทุน A เราพอทําราคาออกมารู้ว่างานรวมในช่องที่เป็นตารางเมื่อกี้รวมตัวนั้นเนี่ยราคาเท่าไหร่ปุ๊บคิดว่าเป็น A เพราะฉะนั้นค่าง,งานที่ต่ํากว่า A ก็คือ B สมมุติว่า A เนี่ยคือร้อสมมุตินะครับค่าง,งานที่ต่ํากว่า A ก็ไปดูในช่องแฟกเตอร์ว่า128มันอยู่ระหว่างอะไรบ้างอยู่ระหว่าง 120กับ130าข้างงานที่ต่ำกว่า a ก็คือ120ในนี้ความหมายก็คือ B ที่สูงกว่า a คือ C ก็คือ130ก็เอามาเกาะในตาราง120อยู่นี่1 3น้อยู่ยูนี่ข้างงานเรา128อยู่นี่เพราะฉะนั้นก็จะเห็นอยู่ในล็อกแล้วอยู่ในช่วงนี้แล้วก็ไปดูอีกว่าในข้างงาน120ยที่ว่าเนี่ยแฟกต์มันเท่าไหร่เป็น D อยู่นี่เอามาใส่นี่ แฟกเตอร์ F ของค่าง,งาน130เท่าไหร่เป็น E ก็มาใส่นี่เพราะฉะนั้นแน่นอนค่าง,งานแฟกเตอร์ F ของเราเนี่ยยังไงยังไงมันก็อยู่ระหว่างกลางตรงนี้แน่ๆนี่เป็นการตรวจเช็คขั้นตอนที่1แล้วทีนี้ก็มาคิดคำนวณจริงเวลาคิดจริงก็จากเปรียบเทียบเมื่อกี้ครับให้เห็นว่าไอเอของเราเนี่ยสมมติในในตัวอย่างตอนนี้อยู่ที่126ต่ำกว่าก็คือ120สูงกว่า130 ค่าแฟกเตฟออกมาเป็นเท่านี้สูตรเนี่ยเขากําหนดว่าสูตรเท่ากับ d ลบออะไรทั้งหลายตรงนี้ครับนี่คือสูตรเพราะฉะนั้นเวลาเราหยิบมาแทนค่าเนี่ยมันก็จะง่ายแล้วเห็นไหมครับเพราะว่ามันมี ABC ที่เราเซตไว้เนี่ยขึงอยู่แล้วเวลาเราหยิบมาแทนค่ามันก็จะง่ายโอกาสผิดพลาดก็จะน้อยถูกไหมครับน้อยมากทีนี้ในเรื่องของความผิดพลาดน้อยเรากลับมารีเช็คอีกทีหนึ่งสมมุติสมมติพี่ๆทั้งหลายเนี่ยผมว่าบางคนก็ ไม่ทําราคากลางเองแล้วตรวจสอบลูกน้องแล้วตรวจสอบลูกน้องตรวจสอบถ้าผมเป็นคนตรวจสอบโดยที่ผมไม่มีเครื่องคิดเลขเลยเนี่ยสมมติผมไม่มีเครื่องคิดเลขผมต้องตรวจสอบภายในมองปุ๊บแล้วผมตรวจสอบผมดูยังไงผมก็จะดูว่าสมมุติว่าค่างานของเราเนี่ยอยู่ใกล้เคียงฝั่งไหนสมมุติว่าค่างานอยู่ใกล้เคียงฝั่ง130เพราะฉะนั้นแฟกเตอร์เแน่นอนมันต้องใกล้เคียงกับตัว130นี่แหละ ถ้าน้อยกว่าใกล้ๆเลยเผลอๆอาจจะเท่ากันด้วยซ้ําเพราะฉะนั้นมองด้วยตาตรวจสอบด้วยตาเนี่ยครับไม่ต้องใช้เครื่องคิดเลขเนี่ยถ้าค่า f แฟกเตอยู่ใกล้เคียงนี้ก็ถือว่าโอเคลูกน้องเราหน้าโอกาสโอกาสที่จะทําถูกเนี่ยน่าจะร้อยรับเจ็ดสิบขึ้นแล้วปะก็เบาใจได้เป็นนิดนึงละไอตัวนี้ก็คือเป็นเป็นผมมองว่าตารางตัวนี้จะช่วยให้เราคํานวณได้ถูกต้องมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นตัวรีเช็คร,ร,รีรีเช็คเราทางหนึ่งนะครับ กรณี Factor F ที่จะนำไปใช้ในตารางราคากลางที่บรรยายไว้ตอนต้นก็คือไอ้ตารางราคากลางที่เราคำนวณมาเนี่ยเราบอกว่าจะไปหาเอาราคารวมของทั้งงานเพื่อไปหาแ a กเ o อร์ของงานก่อ,อสร้างทางแล้วก็งานก่อสร้างสะพานและท่อเหลี่ยมพอมาได้แฟกเตอรของ2ตัวนี้แล้วจะเอา f ฟกเตอร์เอฟของแต่ละประเภทไปใส่เนี่ยใส่ยังไงให้ตรง หลักเกณฑ์เขากำหนดไว้แล้วว่ากรณีของแฟกเตอร์เอฟของงานสะพานและท่อเหลี่ยมนั้นใช้สำหรับงานก่อสร้างอาคารชนประทานขนาดใหญ่ที่แยกรายการเป็นงานย่อยในใบแจ้งปริมาณงานและราคาเฉพาะงานคอนกรีตทุกประเภทงานเหล็กเสริมคอนกรีตงานวัสดุลอยต่อคอนกรีตทุกชนิดและงานก่อสร้างอาคารชนประทานที่กำหนด หน่วยในใบแจ้งปริมาณงานและราคาเป็น1แห่งอันนี้เป็น1แห่งนะครับสำหรับแฟกเตอร์ F ของงานทางก็คือใช้กรณีของงานก่อสร้างชนประธานอื่นๆนอกเหนือจากข้อ1และงานคอนกรีตด,ดาดสาเหตุที่ว่าอ่ะคอนกรีตด,ดาดไม่ใช่คอนกรีตเหรอทำไมต้องมาเป็นของแฟกเตอร์ F งานทางทำไมไม่ไปรวมกับแฟกเตอร์เอขององานสะพานและท่อเหลี่ยมซึ่งข้างบนมีงานคอนกรีต ในการพิจารณาแฟกเตอร์เอฟเนี่ยครับแฟกเตอร์เอฟเนี่ยเขาพิจารณาจากลักษณะของงานลักษณะของการปฏิบัติงานเราจะเห็นได้ว่าลักษณะของงานทางเนี่ยเป็นงานก่อสร้างในทางยาวซึ่งก่อสร้างไล่ความยาวไปเรื่อยๆสามารถทํางานตามพื้นที่ของความยาวเพราะฉะนั้นเนี่ยไอง,งานคอนกรีตดาดเนี่ยลักษณะของงานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับงานทางก็คือเป็นการก่อสร้างในทางยาวเหมือนกัน เขาก็เลยยกเว้นกรณีของงานคอนกรีตดาดเนี่ยให้มาใช้กรณีแฟกเตอร์ของงานทางส่วนงานสะพานและท่อเหลี่ยมเนี่ยถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะเห็นภาพเลยว่าอ๋อแล้วทาไมเขาจึงกําหนดว่าไอ้หนึ่งแห่งเนี่ยจึงต้องมาเป็นแฟกเตอร์สะพานและท่อเหลี่ยมเพราะว่ามันสร้างเป็นจุดเป็นแห่งผลกระทบของตัวแฟกเตอร์ตรงนี้เขาก็เลยให้มาใช้ของแฟกเตอร์เของงานสะพานและท่อเหลี่ยมนะครับตรงนี้ก็เป็นเป็นคร่าว อีกอันนึงผมรวบรวมมาไว้เพื่อว่าเป็นข้อมูลนะครับของคนที่ทําราคากลางเพื่อให้มันง่ายขึ้นนะครับก็จะเป็นแหล่งข้อมูลที่ใช้ประกอบในการคํานวณราคากลางต้นทุนต่อนหน่วยนะครับตรงนี้ผมเชื่อว่าทุกทุกหน่วยนะครับตอนนี้เนี่ยที่ออฟฟิศที่สํานักง,งานเนี่ยน่าจะมีอินเทอร์เน็ตใช้กันหมดแล้วทีนี้ระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็สามารถที่จะช่วยเราในเรื่องของ าการจัดทำราคากลางได้เยอะมากนะครับเพราะว่าข้อมูลทั้งหลายเนี่ยตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะหาได้จากอินเทอร์เน็ตเนี่ยแทบจะเรียกว่าร้อยละ80นะครับสามารถที่จะค้นหาได้จากอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์แรกที่แนะนำนะครับว่าเว็บไซต์นี้จะมีประโยชน์มากก็คือเว็บไซต์ของระบบการจัดซื้อจัดจ้างาภาครัฐ gprocement.go.th นะครับ ในเว็บนี้เนี่ยข้อมูลเนี่ยที่เราจะหาได้เนี่ยก็จะเป็นพวกบัญชีค่าแรงงานตาราง factor f แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะครับเดี๋ยวไปดูของจริงนะครับเนี่ยครับพอเราเข้าหน้าหน้าหน้าเว็บไซต์เนี่ยมันก็จะเว็บไซต์เราพิมพ์ g p r o c u m e n t ์ o t h นะครับมันก็จะขึ้นมาเว็บไซต์หน้าตาอย่างนี้ อันแรกที่เราไป